Tell me, babe, you wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. 'Cause darling, we were made for bigger things.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนะคะ ลูกค้าแจ้งว่าเกียร์ โฟร์ wheel มันเข้ายากนะคะ มันฝืดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่างจะแก้ปัญหานะคะยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น TT สามจุดห้าศูนย์Plus นะคะ ห้าสิบ แรงม้า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่างจะแก้ยังไงนะคะ ปัญหาคือเกียร์ โฟร์ wheel เข้ายากนะคะ ลูกค้าแจ้งว่ามันฝืดนะคะ
เรื่องเป็นของแรกที่ พ่อพ่อ เดี๋ยวพ่อ ตัวนี้มันเป็น โฟร์วิวครับสี่นะครับ
แม่น
ไอ เขาต่อมันจะอยุดคือนี่ เขาต่อมันจะอยุดคือเนาะ ต่อนะครับ มาเท่านี้เพราะว่าเขาซ้อนเป็นฟันเครื่องแน่น ให้เขาก็มันยกยากเพราะว่า แต่ว่ามันก็มีขี้ดินขี้ทรายอัดคือกันเพราะว่ามันเป็นรถที่ว่า มันนั่นเป็น โอลิงเปิดนะครับ เป็นอันนั้น มันบ่มันมันมันบ่กันน้ำ
จีนเขา กาว่า
มันกินขี้ดินทรายเขาทีมันก็คัดมันนั่นยาก มาที่นี่กะว่ามันคัดถึงมันตกยาก ไอ้พ่อกับคำรอนาขึ้นเพราะว่า เข้าเข้าเข้าเขาต่อกันด้านหน้ามันถือลบฟันกันนะเดี๋ยวนี้มันคัดกันทีถ้าถ้าถ้ามันรถมันหยุดนิ่ง มันถือจังหวะคัดกัน มันจะเข้าบ่ได้
แม่น แม่นแต่ว่ามันก็เข้ายากอีหลีบัดมันเข้าไปเรื่อย
นั่นครับ
มันฝืดไปเรื่อยนะแต่กี้มันบ่เป็นแนว
ครับ นี่แต่ว่าเขากับข้ามขึ้นนี่สิละครับพ่อ ข้ามขึ้นนี่สิครับนี่แต่ว่าฟันไอ้ ข้อมันน่ะ
ครับ
มันจะขยับได้จริงๆนะ แล้วก็แห้งแห้งที่เขาดันเข้าไปเราเพราะว่าไอ้ฟันฟันเล็กของเขาตัวนี้มันหน่อยมันเป็นเล็กอ่อน มันเลย
ย้านมันหัก
มันเลยขาดตัวมันเลยยากถ้าเขาคำรอขึ้นน้อยนึงก็ได้ ก็มันก็เดินได้แล้ว
แต่กี้เวลาเขาโฟร์วินเลื่อนรถนะอย่างเวลา
ครับ
เวลาปลดโฟร์วินยกล้อขึ้นมันก็ปลดง่าย
ครับ ถ้ามันถึงรอบมัน
เห็น
แต่ตัวนี้มันน่าจะ ไอ้มีน้ำซึมน้ำนะครับ
แต่ว่ามันเป็นอยู่ข้างนอกและข้างใน
ครับ เป็นข้างใน
กาว่า เป็นอยู่ข้างใน
ครับแต่ว่าข้างนอกมันก็จะมีทรายน้ำเนี่ยเพราะว่าข้างในนี่นั่นเถอะรถเข้าไปถึงจังหวะจอดคัดเนาะเขาใส่ขับสองไปแม่นบ่ เขาใส่ขับสองไปเขาจอดคัดเขาสองมาขับสี่ยาก เพราะว่าฟันเฟืองมันหลุดออกจากกันแล้ว
อ่า
กับหมุนเพลาให้เข้าใหม่หัวเขาต่อ
ตัวนี้วะตัวนี้ว่าใช้งาน
มาเท่านี้ แม่นครับ มาเท่านี้การเข้าที่เขาไปเข้าอยู่ไปถือมันถือจังหวะเฟืองบ่ซื้อกันก็ปอกเขาบ่ได้ แล้วก็ล้อมันหยุดนิ่ง มันก็เข้าดันจังไดทางนี้มันก็เลยทางนี้มันกลวยได้อยู่แต่ทางนี้มันนิ่งไปบ่ได้ เขาก็ต้องทำขึ้นน้อยนึงทำขึ้นน้อยนึงเขาบ่ได้โยกหรอกมันก็จะดันแล้วล้อมันจะขยันน้อยนึง ฟันเข้าได้
มันอยู่ฝนรถลงมาดึงเอาประจำ ปวดเอว
แม่นอยู่มันมันมันสั่นคือว่ามัน กลมลงมันสั่นคือว่าแม่นบ่ก็เข้าง่าย
ลองมึงกันนะ สูดไปเลยเขาไม่มึง
ได้เนาะ เดี๋ยวนะ ที่แรกพอใส่ครับสองแล้วสิมาเปลี่ยนไปครับสี่บอกใส่มันครับบ่ได้ ครับสอง ครับสี่ แต่ว่าจอดปกติก็ได้อยู่
ช่างเรากำลัง ทดลองนะคะ แต่ว่าสาเหตุตอนนี้น่าจะเกิดจาก
เดี๋ยวจังหวะ
ลูกค้ายังไม่ชินนะคะ ในการเข้าเกียร์โฟร์วีลนะคะ
ไป ตั้งขึ้นนิดนึง
ลูกค้ายังไม่ชินนะคะมันก็เลยแบบเข้ายากนิดหน่อยนะคะ
โอ้มันหนัก
แต่ว่า
ด้วยแห้งด้วยด้วย
ช่างเราได้ดูแล้วนะคะ ได้ทดลองดูแล้วก็ปกตินะคะ เข้าได้ปกติค่ะ แต่เดี๋ยวจะเป็นการสอนลูกค้าใหม่นะคะ ว่าการเข้าเกียร์โฟร์วีลต้อง เข้าแบบไหนต้องทำแบบไหนก่อนนะคะ ตอนนี้ช่างเราก็คือ
เขา
จะสอนลูกค้าก่อนนะคะ
โตเอาหน่อยมาโตไปครับ โตเนี่ย
ก็เหมือนตอนนี้ก็คือ
เยี่ยมมาเด้อ
มี พวก ขี้ตมนะคะ หรือว่าเป็นทรายนะคะ เข้าไปอยู่ด้วย เดี๋ยวช่างเราจะ ล้างออกนะคะ
Wanna go, wanna go.
มีเศษทรายนะคะมี
เข้าดอก รอลึกๆก็ได้
ขี้ตมด้วย เดี๋ยวช่างเราจะ
เพราะว่ามันจะโยกขึ้นนะ
ล้างออกนะคะ เดี๋ยวจะจัดการให้ลูกค้านะคะ
พอเข้ามันไปทับกัน
แล้วก็
อันรอกับเพื่อน
จะสอนวิธีการให้ลูกค้าใหม่นะคะ
นี่ครับ ไอ ตรงนี้มันเป็น เหมือนเป็น ดินเป็นสนิม หลังจากลูกค้าจอดนานนะครับผม ถ้าไม่ได้ทำความสะอาดมันก็จะติดขัดนิดนึง
ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังทดสอบค่ะ
มันจังบ่เสียแอวเฮายามเฮาเปลี่ยน แบบว่าเขาเข้าเข้ามันหนามันมูมันเป็น เพราะว่ามันมันทางบ้าน เพราะว่า ทางมันใหญ่ มันมันมันผม นะ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่า ถ้าแม่นผมเฮ็ดผมสิแข็งกันนะ